หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนการสอนที่มีชื่อว่าประสาทสัมผัสทั้งห้า ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลิ้นและการรับรสค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลิ้นและการรับรส เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันก่อนนะคะเด็กๆ
ข้อมูลรอบตัวเรา มีอยู่เป็นหมื่นเป็นพัน แต่จะทำอย่างไร ให้พบกัน สำคัญที่ประสาทสัมผัสของเรา ตามีไว้ดูส่วนหูมีไว้ฟัง จดจำให้ขึ้นใจ รสรับรู้ได้ด้วยลิ้นกลิ่นใช้จมูกหายใจ ร่างกายสัมผัสร้อนเย็น ตามีไว้ดูส่วนหูมีไว้ฟัง จดจำให้ขึ้นใจ รสรับรู้ได้ด้วยลิ้นกลิ่นใช้จมูกหายใจ ร่างกายสัมผัสร้อนเย็น จำไว้ให้ดีเถิดนะ ประสาทสัมผัสของเรา เอาไว้รับรู้ข้อมูล ตาหูจมูกลิ้น ร่างกายของเรา เอาไว้รับรู้ข้อมูล
ค่ะ หลังจากที่เด็กได้ฟังเพลงจบไปแล้ว คราวนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลิ้นและการรับรสเลยค่ะ
การรับรส อาหารที่เรากินเข้าไปนั้น มีรสชาติที่แตกต่างกัน แล้วเรารับรู้รสชาติเหล่านั้นได้ยังไง ในอดีตเราเชื่อว่ารสพื้นฐานนั้นมีสี่รสได้แก่ รสเปรี้ยว รสเค็ม รสหวาน รสขม และที่ลิ้นของเราก็มีตำแหน่งในการรับรสทั้งสี่ดังนี้ รสเปรี้ยวอยู่ที่ขอบลิ้นด้านหลัง รสเค็มอยู่ที่ขอบลิ้นด้านหน้า รสหวานอยู่ที่ปลายลิ้น และรสขมจะอยู่ที่โคนลิ้น ซึ่งแท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ลิ้นเท่านั้นที่สามารถรับรสได้ เพราะเรายังสามารถรับรสได้ที่เพดานปาก ฝาปิดกล่องเสียง และหลอดอาหารตอนต้นได้อีกด้วย เพราะอวัยวะเหล่านี้มีต่อมรับรสอยู่ แต่ที่บริเวณลิ้นจะมีต่อมรับรสมากที่สุด ต่อมรับรสจะฝังตัวอยู่ภายในปุ่มรับรสอีกที ซึ่งหนึ่งปุ่มรับรสก็จะมีต่อมรับรสตั้งแต่ สามสิบ ถึง ห้าร้อย ต่อม และในต่อมรับรสก็จะมีเซลล์รับรสเรียงตัวกันอยู่ภายในอีกทีหนึ่ง เมื่อเรากินอาหารเข้าไป อาหารจะถูกย่อย และสารเคมีในอาหารจะถูกละลายออกมาผสมกับน้ำลายและน้ำย่อย เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และกระตุ้นให้ต่อมรับรสรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และรับรู้ถึงรสชาติอาหาร แล้วส่งความรู้สึกผ่านเส้นประสาท เข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง เพื่อแปลความหมายว่าเป็นรสอะไร การรับรู้รสชาติอาหาร ต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆด้วย เช่น กลิ่น สี หรืออุณหภูมิร้อนหรือเย็น
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลิ้นและการรับรสไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับพี่วีแล้วก็ช่อง วี Game Kids นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายชื่ออาหารจากภาพที่เรียงกันนะครับมีด้วยกันสิบข้อไม่ยากไม่ง่ายคนที่ชอบรับประทานอาหารรับรองสนุกอย่างแน่นอนนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปทายชื่ออาหารจากภาพที่เรียงกันได้เลยครับข้อที่หนึ่งนะครับผมนี่คืออาหารที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยพร้อมแล้วให้เวลาคิดสิบวินาทีหมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้าวมันไก่ ข้อที่สองนี่คืออาหารอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับเฉลยก็คือผักบุ้งไฟแดง ข้อที่สามเฉลยข้อที่สามนะครับคำตอบก็คือคะน้าปลาเค็มข้อที่สี่หมดเวลานะครับคำตอบก็คือปลาราดพริก ข้อที่ห้าเฉลยข้อที่ห้านะครับคำตอบก็คือหมูกระทะ ข้อที่หก หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือแกงไตปลา ข้อที่เจ็ด คำตอบข้อที่เจ็ดนะครับ กุ้งแช่น้ำปลา ข้อที่แปด เฉลยข้อที่แปดนะครับ ไข่ดาว ข้อที่เก้า หมดเวลานะครับ คำตอบก็คือ ข้าวหอมมะลิ ข้อสุดท้ายนะครับผม ข้อที่สิบ หมดเวลานะครับผม เฉลยข้อที่สิบก็คือ ข้าวหน้าเป็ด
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เล่นเกมกันไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทำการบ้าน อ่านหนังสือ และช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ